คุณผู้ชมคะเป็นเวลากว่า สิบสี่ ปีแล้วนะคะที่ศูนย์ข้าวชุมชนตำบลคอรุมจังหวัดอุตรดิตถ์ได้น้อมนำศาสตร์ของพระราชาไปพัฒนาการปลูกข้าวอินทรีย์จนสร้างความมั่นคงให้กับเกษตรกรอย่างยั่งยืนติดตามได้จากรายงานค่ะ
ครับ
ตำบลคอลุมเนี่ยสิบสองหมู่บ้านทำนา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีพื้นที่ทำนาเกือบเกือบ สามหมื่น กว่าไร่ ซื้อข้าวเขากิน แล้วตำบลคอลุมไม่มีโรงสี นี่คือจุดที่ผมมองเห็น สุดท้ายผมก็ทำโรงสีชุมชนน้อยๆ
หากย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นายอัสดางศรีหราช หรือผู้ใหญ่แหลม ตั้งใจกลับไปทำกินที่บ้านเกิด และได้ค้นพบปัญหาใหญ่ของชาวนา คือการพึ่งพาปัจจัยภายนอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งเมล็ดพันธุ์สารเคมีรถเกี่ยว ปัญหาจากภัยธรรมชาติ และกลไกราคา แต่ปราชญ์ชาวบ้านคนนี้กล้าที่จะปรับวิธีคิด ลงมือทำเกษตรแบบผสมผสาน ตามแนวทางของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างจริงจัง รวบรวมสมาชิกปลูกข้าวอินทรีย์คุณภาพ ภายใต้แบรนด์เพชรคอรุม และขณะนี้กำลังเติบโตได้ดีในตลาดออนไลน์
แบรนด์ข้าวเพชรคอลุมนะครับ ก็ ก็เป็นกิจกรรมของสมาชิก ภายใต้แปลงใหญ่แบ่งกลุ่มเกษตรกรออกเป็นสามกลุ่ม ยังยืนอยู่ที่ตันละ ห้าหมื่น ได้ ก็เพราะว่าหนึ่งเรามีมาตรฐาน เรามีตลาดของเรา
ปราชญ์ชาวบ้านผู้ให้กำเนิดแบรนด์เพชรคอรุม แนะสิ่งสำคัญที่สุดในการปลูกข้าวให้ได้ผลดี คือต้องเลิกใช้สารเคมี และหันมาใช้วัตถุดิบในท้องถิ่น โดยเฉพาะมูลสัตว์ด้วยสูตรง่ายๆ คือหมูหัว วัวใบ ไก่ผล ซึ่งความรู้ทั้งหมดนี้จะถูกแบ่งปันให้แก่เพื่อนเกษตรกรในทุกพื้นที่ หนึ่งในนั้นคือสมาชิกศูนย์ข้าวชุมชนตำบลคอรุม รุ่นบุกเบิกที่หันหลังให้กับสารเคมีอย่างสิ้นเชิง
ผมได้ยินเรื่องว่าทำข้าวสุขภาพ ผมก็เลย ปักใจมาเรียนรู้ที่นี่ มาเรียนรู้ที่นี่ประมาณ สามปี ผมก็เริ่มสุขภาพดี
นอกจากการปลูกข้าวคุณภาพแล้วพื้นที่ตามหัวไร่ปลายนา ผู้ใหญ่แหลมยังปลูกต้นไม้ เลี้ยงปลา ปลูกผัก และมีกุศโลบาย ให้ผู้ที่ไปเรียนรู้หลักตามรอยพ่อ ได้ร่วมปลูกต้นยางนาด้วย ใครปลูกกี่ต้นก็รับกลับบ้านไปปลูกอีกเท่านั้น การปลูกต้นยางนาจึงเสมือนเป็นบำนาญต้นไม้ในอนาคต ชีวิตที่ยึดหลักตามรอยพ่อจึงเป็นพลังที่ช่วยให้พี่น้องชาวนาหลุดพ้นจากวังวนปัญหาราคาข้าวตกต่ำได้ ศูนย์ข่าวจังหวัดพิษณุโลก รายงาน
ผู้ใหญ่แหลมนั้นถือเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ได้น้อมนำศาสตร์ของพระราชามาประยุกต์ใช้ทำการเกษตรแบบผสมผสานทำให้ผู้ใหญ่แหลมนั้นไม่ต้องประสบกับปัญหาภาวะราคาข้าวตกต่ำเพราะว่าในพื้นที่ของตนเองนั้นมีพืชผักหลายชนิด
ครับ
สามารถที่จะทำกินได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นความโชคดีของคนไทยนะครับซึ่งในวันนี้เรามีปราชญ์ชาวบ้านสำหรับพืชแต่ละประเภททั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับซึ่งเด็กๆกลุ่มรุ่นใหม่หรือว่าเป็นเกษตรกรกลุ่มใหม่สามารถที่จะน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้และก็นำไปสู่เรื่องการปลูกพืชที่มีความยั่งยืนแบบปลอดสารพิษได้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ